ก็วันนี้อาจารย์เสกนะครับ
ตั้ง number of
หัวหน้าโครงการได้ ให้คำปรึกษาแล้วก็เวิร์กช็อป กับชุมชนนะครับ เรื่องของ Twitter ซึ่ง พี่ชัดชัยได้ทดลองลำแล้วว่าให้พี่ชัดชัยได้เล่าว่า
อ่ะลองมาซูมใกล้ๆนิดนึง
ทดทดลองส่ง Twitter แล้วเป็นไงเหมาะกับชุมชนมากน้อยแค่ไหนอ่ะพี่พี่ชัดชัยเล่าหน่อย
อ่ะ ตอนนี้เรากำลังโปรโมทชุมชนถ้ำรงค์ในเรื่องของอ่าเมื่อกี้อาหารนะครับ มีคนเห็น หนึ่งพันสามร้อย กว่าคน
เมื่อเมื่อก่อนเห็นน้อยมากแค่ร้อยสองร้อยเองเพราะว่าทำไม่เป็นพออาจารย์เสกช่วยสอนแนะนำวิธีการให้ให้มียอดคนเข้ามาดูเยอะๆนี่
โอ้โห
ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้
ไม่ถึงห้านาที
อ่าไม่ถึงห้านาทีตอนนี้ยอดพันสามไปแล้ว
เรียวไทม์นะตอนนี้เรียวไทม์ตอนนี้พันพันสี่ฮะตอนนี้พันสี่แล้ว
พันสี่พันสี่พันสี่
อันสี่แล้วก็มีแผนที่แปะเข้าไปด้วย
โอ้โหนะ อ่
แผน
นักท่อง
า
ที่กด
เที่ยวสามารถรู้เลยว่าอยู่
มาเที่ยวได้
ทำให้หาเราเจอทำให้ให้หาเราเจอ
ตรงไหน
ดังนั้นถ้าเรา
อ่า
บอกกับชุมชนให้ให้ทางชุมชนทำอย่างเงี้ยนะโอ้โหมันจะแบบ
แล้วพี่พี่มองว่าเครื่องเครื่องมือ Twitter Facebook กับ Google Map ลองเปรียบเทียบ Twitter แล้วพี่มีความรู้สึกไงกับเครื่องมือนี้บ้าง พี่มีความเห็นไงเครื่องมือนี้
มองว่า Twitter นี่มันกว้างมันฟ้างคนเห็นได้หลากหลายเยอะมากเลย
เป็นไงพี่
อันเนี้ยแล้วก็
ว้าวไหม
มันดีตรงที่ว่ามันใส่รายละเอียดแล้วก็ติด
ยากไหม ไม่ยากนะชาวบ้านทำได้
ปักหมุดแผนที่ Google Map เขาหาเราเจอง่าย
ไหม
ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการ
นี่สี่ร้อยเลยเห็นไหม
ซี บี ที
ครับ
Community Based Tourism ก็คือท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยพี่ว่าท่องเที่ยวชุมชนใช้ยากไหมถ้าท่องเที่ยวชุมชนจะใช้พวกนี้
ไม่ยากเลย ถ้าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้
อืม
อ่าคือเขาพร้อมที่จะจะพัฒนาพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกคนทำได้หมด แค่มีโทรศัพท์แล้วก็มาเรียนรู้นะครับศึกษาเอาไปใช้ให้มันก่อเกิดกับประโยชน์ต่อชุมชนเนี่ยผมว่ามันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยที่ทุกชุมชนคนที่ทำท่องเที่ยวต้องเป็นต้องมี เนี่ยสิ่งนี้สำคัญเพราะว่าตอนนี้สื่อโซเชียลมันสำคัญมากเพราะทุกคนอยู่กับโทรศัพท์ อันนี้เป็นการโปรโมท
ก็ ขอให้พี่ขอบคุณกระทรวงดิจิทัล
ขอบคุณกระทรวงดิจิทัลที่มีโครงการดีๆให้กับชุมชน และผมจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปบอกพี่น้องเครือข่ายในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดอื่นที่ที่รู้จัก ว่าเครื่องมือ ที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างในสื่อโซเชียลมีเดียทั้งเพจทั้ง Facebook ทั้ง Twitter เนี่ย ผมว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลย ขอบคุณมากเลยครับที่มีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆแล้วก็ยังมีพี่น้องที่ที่อยากที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้อีกเยอะนะครับที่ว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชุมชนครับ
พรามณีค่ะท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลนายางอำเภอชะอำ
จริงๆเป็นด็อกเตอร์นะครับ ท่านสอนอยู่ที่
เอ่อหลายหลายหลายที่ที่ที่ราชภัฏบุรีมหิดลมสธอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่ว่าโดยรวมก็คือทำศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ทองหทัยอยู่ที่นายางค่ะวันนี้ก็มาขอฟื้นความรู้ซึ่งหลังๆไม่ค่อยได้คุยอะไรกับคนเท่าไหร่
แนะนำทวิตเตอร์ไปโอ้โหตอนนี้นี่พันสามแล้ว
ด็อกเตอร์เขียนอะไรไปบ้างคะ
โชว์หน่อยนะ พี่โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย อ่า
โชว์หน่อยค่ะเขียนอะไรไปบ้างคะ
โอเค หนึ่งห้าสี่สามใบหวย <laughs> ค่ะ
คือเราแค่โพสต์แค่แป๊บเดียวนะ
ค่ะ ที่เขียนก็คือเห็นว่าเป็นขนมที่มันแปลก ก็คือขนมอะไรวะ ขนมบ้าบินโบราณเตาถ่านรอบวง เพราะเวลาทำต้องอย่างนี้เลยนะ ก็เป็นขนมของชุมชน ซึ่งหาได้ที่ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ที่นายางแค่นั้นนะคะ
อย่างนั้นแล้วถ้าเรามีอย่างเงี้ยพยายามถ่ายลงเรื่อยๆอัพเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า
ได้ ก็
Twitter มันช่วยได้เยอะมากในการประชาสัมพันธ์เนาะ
ค่ะ ก็จะไปไปพยายามชักจูง เพราะจริงๆทุกคนก็เล่นโซเชียลอะไรอยู่แล้วก็
ใช่อ่าทางพี่ก็ไปปีไปให้ชาวบ้านเล่นเยอะ
ต้องดูแฮชแท็ก
ค่ะก็
ๆมีอะไรก็ใส่เข้าไป
ก็จะได้ให้เห็นความความว้าวว่า
ดูแฮชแท็ก
เอ้ยมันก็ไม่ได้
ว้าวแน่นอนว้าวมาก
ค่ะ เพียงแต่ว่าเราใส่ใจกับมันว่า
ดูแฮชแท็กไม่ตรงเราก็พยายามเปลี่ยน
ใช่ใช่
จะต้องเขียนอะไรยังไง
ให้มันตรง
ก็ขอบคุณที่แนะนำเพราะปัญหาก็คือตอนแรกฉันจะเขียนอะไรดี ฉันจะอะไรยังไง
ไงได้เทคนิคที่ได้สุดยอด
แต่ว่าได้เทคนิคที่ว้าวว้าวว้าว
แน่นอนนะเอาให้ดังเลยนะชุมชนนายางต้องดังต้องดังให้ได้
อะแดปเตอร์จะมีพลังเทียบเท่ากับสื่อมวลชน
ค่ะ
และที่สำคัญเมื่อกี้ยังไม่ได้สอนนะการส่งข่าวไปหานักข่าวยังไม่ได้สอนนะเฮ้ยพี่พี่พี่จะใช้รู้ยังรู้แล้วใช่ไหม
ว้าวว้าว
โอเค
ยังนี่